อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มา แชร์วิธีการนะครับ เรียกว่าแชร์ดีกว่า แชร์หรือแนะนำวิธีการ รีดสายตีเกลียวนะครับ การที่สายตีเกลียวนี่เป็น เรื่องปกติและสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือ มืออาชีพ หรือคนที่เก่งแล้วก็ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ สาเหตุหลักๆที่สายตีเกลียว สาเหตุหลักๆเลยคือ อยู่ที่การที่เราเลือกใช้เหยื่อ นะครับ เกิดขึ้นบ่อยสุดกับพวกเหยื่อจำพวกใบพัดใบเคาะนี่ครับที่เหยื่อไม่ได้ balance กัน แล้วก็บางครั้ง เหยื่อไม่หมุน ใบพัดไม่หมุนแล้วทำให้เหยื่อควงนะครับ มันทำให้เกิดสายตีเกลียวได้นะครับ อ่าผมมาอ่ะมาดูวิธีการสำหรับผมนะครับ ผมจะ นี่ครับเอาสายออกอย่างนี้เลยดึงสายออก แต่ว่า มันต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นงานที่ทำต้องทำใจเย็นนะครับ ทำใจเย็นแล้วก็ ทำที่หมายไม่ได้ผมเคยทำที่หมายอย่าทำนะครับผมแนะนำเลยว่าอย่าทำถ้ามันตีเกลียวอ่าเราอดไปก่อน อดตีไปก่อนแล้วกลับบ้าน หาพื้นที่โล่งๆเป็นพื้นซีเมนต์หรือพื้นปูนอย่างเงี้ย จะดีมากนะครับแล้วค่อยมาทำกัน อย่าทำพื้นที่ที่มีหญ้ามีดอกหญ้ามีเศษไม้อย่าทำ เดี๋ยว ตีเกลียวพันหญ้าพันอะไรยุ่งโอ้โหได้ ได้ตัดสายทิ้งนะครับเสียดายสายนะครับนี่ครับ วิธีการของผมก็คือจะไล่สายออกเนี้ย และไล่ไล่บ้านผมเรียกว่าไล่นะฮะ จะดึงสายออกไงครับดึงออกดึงออกให้เป็นทางยาวอย่างนี้นะครับ อย่าเอามากองกันอย่าดึงกองกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมรีดออกไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับก็กองได้นิดหน่อย แต่ว่าตอนที่เป็นเกลียวใหม่ๆอย่าไปกองอย่างนี้ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวสายจะพันกันปั่นเกลียวพันกันยุ่งเลยนะครับแก้ออกไม่ได้ กว่าที่ผมจะทำมาอย่างนี้ผมก็เสียสายไปหลายม้วนแล้วนะครับ <laughs> เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนยังไม่รู้ยังไม่รู้วิธีการก็ ดึงดึงออกกองกันไว้ชิบหายเลย <laughs> นี่ครับพยายามให้เป็นทางนะครับถ้าเรามีพื้นที่ไม่กว้างก็ อ้อมๆอยู่ในตัวบ้านอย่างนี้ครับอ่า นี่นะครับ อ้อมๆกันอยู่อย่างนี้แหละ นะครับอ่าพอมันสุดแล้ว สุดอ่าระยะที่มันเกลียวแล้วเราก็พออ่า ทีนี้เราก็จิก จิกสายนะครับเอาเล็บจิก อ่าเล็บก็อย่าคมอย่าเป็นเล็บที่ ทำให้ สายเป็นขุยนะครับเราก็ต้อง ดูด้วยว่า เล็บเราเนี่ย ไม่เป็นคมไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็ถนอมสายเนาะเรานักตกปลา เดี๋ยวสายมีปัญหามาไปวัดของใหญ่ขาดเสียดายนะครับอ่า แล้วก็ค่อยๆครับค่อยๆจิกเนี่ยจิกสายแล้วก็ค่อยๆกอนะครับกอแล้วก็เดินตามด้วย พยายามอย่าให้สายทับกันนะครับ เดี๋ยวจะตีเกลียวพันเข้าหากันนะโอ้เสียเวลาแก้ นะครับนะครับ เห็นไหมเกลียวมันก็เริ่มคลายมันก็จะเริ่มปั่น เนี่ยเกลียวก็เริ่มปั่น เราต้องใจเย็นครับ ทำได้หลายรอบนะครับผมผมทำเนี่ย เอาจนพอใจว่าเออสายเราไม่ค่อยเป็นเกลียวแล้วแหละนะครับ ผมก็จะปั่นไปเรื่อยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นคันของผมเองนะครับไม่ใช่ของลูกค้าผมไปใช้งานมาแล้วมันเกิดตีเกลียวนะครับ ผมก็เลยมาแชร์ วิธีการครับ ถ้านานะท่านไหนเข้ามาดูนานะที่มีวิธีที่ดีกว่านี้เอ้ยพานัทไม่ต้องไปทำอย่างนั้น ผมก็ยินดี รับความคิดเห็นแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับมาเม้นได้ เม้นแนะนำกันได้นะครับ ผม ก็ยินดีรับนะครับผมอยากได้วิธีที่ดีกว่านี้ถ้ามีวิธีที่ง่ายกว่านี้จะดีกว่านี้นะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเราก็หมุนมาเลยแล้วก็เดินตามด้วยดูปลายสายเราเผื่อมันไป เกี่ยวไปพันอะไรเดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับ อ่าเนี่ยถ้ามัน เราก็ถอยออกอีกก็ได้ รีดให้มัน ไม่เป็นเกลียวนะครับพูดง่ายๆเรื่อยๆนะครับต้องมีเวลา ใจเย็นๆนะพวกนี้อย่าไป เห็นไหมมันจะคลายออกอะมันจะหมุนกลับคลายออก แล้วก็ดึงดึงนะครับเห็นไหมมันเป็นปมเกลียว อันนี้ผมทำมา สี่รอบสี่รอบนี้นะครับสามรอบแล้ว รอบนี้รอบที่สี่นะก็ยังเป็นเกลียวอยู่ มันก็ดีกว่าไม่ทำครับสายขึ้นเกลียวแล้ว ทำให้บางทีมันเป็นเกลียวแล้วไปวัดเนี่ยสายมันจะขาดนะครับ โดนปลายใหญ่ขาดง่าย นี่ครับเล็บจิกแล้วกรีดกรีดกรีดแล้วเกลียวจะหมุนกลับทางเดิมมัน นะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งปลายสายเราตัดสายหน้าออกแล้วนะครับตัดสายช็อคออกแล้วให้เหลือแต่สาย พี อี เพียวๆนะครับ มันจะได้ตีเกลียวกลับง่ายนะครับไม่ต้องไป ติด สายหน้านะครับ นี่นะ นู่นผมลากไปนู่นยาวถึงหลังบ้านเลย นะครับ พยายามอย่ากองสายนะครับอย่ากองสายทับกัน เวลา ดึงสายออกอ่ะ อย่ากองสายทับกันนะครับ เดี๋ยว มันจะ ตีเกลียวพันกันเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือปลายสายครับ มันก็จะไปพันอยู่ปลายสายเนี่ยเราก็ไล่ให้มัน หมุนออกนะครับหมุนเกลียวออกนะครับ อ่าโอเคครับอันนี้เป็นวิทยาทาน อ่าเป็นแนะนำดีกว่าแนะนำแชร์ประสบการณ์กันนะครับใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ ผมขอด้วยนะ เมื่อเม้นใต้คลิปหน่อยใครมีวิธีการที่รีดสายแก้เกลียวที่ดีกว่านี้ผมก็จะนำไปใช้นะครับส่วนตัววิธีผมผมทำอย่างเนี้ยเวลาผมออกหมายมาแล้วสายมีปัญหาตีเกลียวนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเดี๋ยวผมทำอีกสองสามรอบจนกว่าจะพอใจนะครับจนกว่าสายจะสวย อ่าโอเคครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับแชร์กันครับไม่มีอะไรทำวันนี้ทำคลิปจะแชร์กันไป ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ